เบลล่าขับรถหรูออกจากตึกช่องสามแต่สิ่งที่เห็นทำหลุดโฟกัสเต็มๆอีกหนึ่งสาวสวยสตรองขวัญใจของแฟนคลับหลายคลับหลายคนสำหรับเบลล่ารานีแคมเปญ ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรบอกเลยว่าเธอมักจะเป็นกระแสอยู่ตลอดตลอด ยิ่งตอนนี้มีละครเรื่องพรหมแหมลิขิตกำลัง on air อยู่จากที่ปังอยู่แล้วก็ยิ่งทำให้เบลล่าปังขึ้นไปอีก เมื่อวานที่ผ่านมาวันที่หนึ่งธันวาคมเบลล่าได้ไปร่วมงานแจกปฏิทินปีใหม่ของช่องสาม หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้วเธอก็ได้เดินทางกลับซึ่งเบลล่าขับรถมาเอง ซึ่งรถหรูที่แม่นายเบลล่าขับมานั้นคือ Porsche เจ็ดร้อยสิบแปด ซี เอ วาย เอ็ม เอ เอ็น ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ราวๆ เจ็ดถึงแปด ล้านบาท ระหว่างที่กำลังจะขับออกจากตึกช่องสามเบลล่าได้เปิดกระจกเพื่อทักทายแฟนคลับที่มารอส่ง แต่หลายคนถึงขั้นหลุดโฟกัสพวงมาลัยดอกดาวเรืองที่ห่อหน้ารถแถมยังแซวขำๆด้วยว่า สิ่งเดียวที่พอจะซื้อตามเบลล่าได้ก็คือสิ่งนี้นี่เอง